อัดไปเนี่ยห้าเที่ยวแล้วฉีดอ่ะ
อ๋อฉีดโมซ่าไปห้าเที่ยวแล้ว
จ้ะ
อ้อยต่อที่เท่าไรบอกนะโมอีกทีทีนะ
ห้าเที่ยว อ้อยต่อที่แปด
อ้อยต่อที่แปดแปลงนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แปลงนี้กี่ไร่แปลงนี้กี่ไร่
เก้าไร่สองงานขวาไม่เต็มสิบไร่
เก้าไร่สองงานนี้ทำมาแปดต่อแล้ว
จ้ะ จ้ะ
โอ้โห
แปด
แปดต่อ
ต่อที่แปด
ต่อที่แปดแล้วใบ
ต่อนะ
โอ้โห แล้วอ้อยนี่ที่นี่อ้อยแปลงเนี้ยปกติจะอยู่ที่กี่เดือนถึงจะตัด
อ้อยอ่ะถ้าตัดพันธุ์ได้ก็ตัดพันธุ์ได้ก็ประมาณเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนจะตัดพันธุ์ได้
เจ็ดเดือน
แต่ถ้าอ้อยหีบก็จะหนึ่งปี
อื
จ้ะ
ม
หนึ่งปีแต่ปีนี้ฟุกขายพันธุ์ได้
อันนี้ ฟุก ขายพันธุ์ได้
ใช่ขายพันธุ์ได้ เก้าสิบเอ็ดตัน
โอ้โห
ตัดหีบได้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตัน
โอ้โห มันได้ดีมากๆเลยน้ำหนักมันดีมากเลยนะเนี่ย
น้ำหนักไปได้
โอ้ใช้ได้
แต่อ้อยมันก็จะลำเล็กหน่อยเพราะมันตอเยอะ
ต่อแปดแล้ว
อ่าตอเยอะแต่ทีนี้ละเนี่ยยังคือตอเราเพิ่งจะมารู้จักไอ้ตัวนี้ปีนี้
อืม ไอ้ตัวนี้ก็คือไอ้ตัวที่ถืออยู่นี่นะ
ใช่ไอ้ตัวนี้เราเพิ่งจะมารู้จัก
<laughs> อ๋อ
แล้วก็เพิ่งจะใช้ไปได้ห้าเที่ยว
ห้าเที่ยวเนี่ยนะเออก็ชื่นใจเลยเห็นอ้อยนะแล้วตอนที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยอ้อยตอนนี้อายุอยู่ที่เท่าไหร่ละตอนตอนนี้นะ
ใช่ <laughs> อืมตอนนี้ก็ อ้อยเข้าเดือนที่หก
ตอนนี้นะอ้อยเข้าเดือนที่หกแล้วโอ้แต่ลำก็ยังสวยอยู่นะว่าแปดตอตอแปดแล้วลำก็ยังสวยลำยังใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
จ้ะ จ้ะเข้าเดือน อ่า
อืม
ปีคราวนี้น่าจะลำดีกว่าที่แล้วที่แล้วลำเล็กแต่ว่า แต่ก็แต่ก็ลำเยอะไงลำเยอะ
อืม อืม
ลำเยอะแต่จะลำเล็ก
ไอ้ลำเยอะที่ว่าลำเยอะเนี่ยหนึ่งกอของลำของอ้อยเนี่ยกอหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ลำ
ก็เนี่ยแล้วแต่
แล้วแต่
ยี่สิบสามสิบห้าสิบแล้วแต่
โอ้
แล้วแต่ท่านจะแตกมาเท่าไหร่
เนอะ
อือฮึ
ยี่สิบ
นี้จะให้ดูกกนี้
ยี่สิบสามสิบก็เกิดขึ้นมาแล้วมี
อยากรู้ใช่
อยากรู้ว่ามีกี่ลำนับกบ
โอ้ นี่นี่นี่มานับกกเนี่ยนับกกอ้อย
อยากรู้ว่ามีกี่ลำนับกบ
โอ้โห อยู่ถ้าในเกณฑ์สายตานี้ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแล้วมั้งเนี่ย <laughs>